บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม สวัสดีครับ วันนี้ก็จะนำมาเสนอเครื่องกระตุ้น TENS รุ่น Ultima ยี่สิบ นะครับ แกะตัวเครื่องให้ดูนะครับในกล่องจะมีเครื่อง เอ่อ มีแบตเตอรี่ แล้วก็สายไฟนะครับ ไฟสองคู่นะครับ จะมีแผ่นอิเล็กโทรดนะครับ ขนาด สองนิ้ว สี่แผ่น แล้วก็คู่มือนะครับ ในคู่มือก็จะบอก เอ่อ การปรับตั้งค่าเครื่อง สเปคเครื่องนะครับ นะครับ มีปุ่มแสดงกดเครื่องนะครับ ก็จะบอกว่าปุ่มไหนทำอะไรได้บ้าง มี ปรับรูปแบบคลื่น ล็อกปุ่มกดนะครับ เพิ่ม เอ่อ frequency นะครับ แล้วก็จะมี สิบสอง preset โปรแกรม ก็เป็นโปรแกรมอัตโนมัติ สิบสอง โหมดนะครับ มีปวดคอ torticollis นะครับ ปวดหลัง เอ่อ sciatica pain นะครับ ปวดเอ่อ epicondylitis epicondylitis นะครับ ก็ tennis elbow golf elbow นะครับ wrist pain หลังผ่าตัดเข่านะครับ knee sprain knee pain hip นะครับ men ปวดประจำเดือนนะครับ แล้วก็ ในเราจะพวกไมเกรนนะฮะแล้วก็ในนี้ก็จะมีวิธีการแปะขั้วกระตุ้นนะครับ เทคนิคการแปะขั้วกระตุ้นนะฮะทุกอย่างเลยครับ อันนี้เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ขนาดนี้นะฮะ ไม่ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ สีดำมีปรับระดับ intensity นะครับ ผลิตโดยนะครับ บริษัท Pain Management Technology Akron Ohio นะฮะนี่ครับที่ใส่แบตเตอรี่นะครับเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ก็สามารถพกพาไปไหนได้มีมีตัวนี่นะฮะนี่เปิดเครื่องนี้รูปร่างด้านหน้านะครับ นี่ฝาปิดพอเปิดเครื่องมาครับก็จะมีแสดงหน้าจอนะฮะจะมีรูป body chart